สวัสดีจ้า อีสานตามฝันจ้า ยายดาวเด้อ มื้อนี้สิชวนกินจุอีกแล้วจ้า กินของคาวเนาะจ้า มื้อนี้กินของคาว คาวเดียวเบิดจ้า มาจ้า มากินซอยจุ๊นำกันกับแจ่วเพี้ยขมๆ จ้า นี่จ้า หม้อแจ่วเพี้ย ต้มแล้วเรียบร้อยเลยจ้าพี่น้อง เฮ็ดสุกจ้า เฮ็ดสุก ต้มขี้งัว อย่าเว้าแฮง ยูทูบบ่ปลื้ม ผักกะสิมีพุ้นละจ้า ผักอีเลิศเกิดนำดิน ใบบักตูมมาเล โอ้ บักนาวคือมาอยู่พี้เปียงหนึ่ง
ผัก
ผักอีหอม ใบชะพลู ผักอีเลิศนั่นล่ะ กะก่อนสิกินกะฆ่าเชื้อเนาะพี่น้อง ฆ่าเชื้อกันจ้ะ จักโบกหนึ่งเนาะ
อ๋อ กินได้ กินเป็นถ้วยก็ได้
เฮ้ย มีแฮงยาวๆ คักกะนอนกับผัว 10 เทื่อพุ้นนะพี่น้องเอ้ย ไปเอาพริกหน่วย แซ่บแซ่บ สบายนาง ผ้าขี้ริ้วแล้วจ้ะ อู้ พริกนี่จวดจ้าดขนาดเลย กินอยู่ห้องอ้ายจ้า มีแต่ผู้บ่าวนั่นละ ผู้บ่าวเมียโสถิ่ม แตกสวดๆ มาเด้อจ้า มากินนำกัน ผู้ใดบ่มักคลิปนี้ก็ผ่านเด้อจ้า ผู้ใดบ่มักกินของดิบของคาวเนาะจ้า บ่ว่ากันนะ ถ้าสิดราม่าก็ดราม่าเบาๆ เด้อ อย่าให้ข้อยได้ยินนำ
ขมบ่
ตับหวานจ้วยจ้วยอยู่พี่น้องเอ้ย ยอดบักตูมมาลี กุ้งเต้นก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง
กุ้งเต้น
ต่อจากคลิปอันนั้นล่ะ
อะไรบ่
คลิปเฮ็ดกุ้งเต้น
อะไรอยู่
ที่สีแดงมันก็กินก็คือแพงเนาะ ไม่เคยมาเฮ็ดขายเนาะ มันคุ้มเงินเนาะ
30 บาท 40 บาท มีแต่ผัก
เอาเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดแจ่วหึ สุดยอดอีหลี มื้อนี้เฮากินตับงัวแล้ว มื้อแลงเฮากินตับวัว
ว้าว
<laughs>
มันได้สายเจ็บเนาะ
นะ บอกว่าตัวนี้มันเสียบโทรศัพท์บ่ได้
โอ้
ตัวนี้มันใส่กับซีดี
ยาฆ่าเชื้อจ้ะ
คือว่า
โอ้สายตัวนั้นบอก
เออ
โอ้
ที่เสียบมีอันนึงแล้วก็เสียบโทรศัพท์ได้แหม
อืมอืม
นี้ ของมึงมันก็ยาวตัวยังไงยังยาวตัวมันเอาไว้ใส่อย่างดีตัว
เอา ไปขายเขาแล้วเบื่อใจ
ว่า
ห่อนี่จ้ะ พี่หนุ่มจวดจาด
โอ้ ปอปากฟูฟู
เผ็ดบ่ นั่นล่ะเด็กน้อย
อืม
เป็นจั่งซั้นล่ะ
โอ้โหกิน
ใครแน่จะกินแต่นม คำใหญ่ๆจ้ะ
ดูถั่วดูถั่ว
อืม แซ่บ
เต็มปาก
อืม ชิมหรือว่านมนี่ ชิมหรือ
เอาละเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่แล้วจ้า เดี๋ยวสิไปเขาวงไงเขาสิกินเบิดนี้จากเขาสิบ่ได้กิน
โอ้ย
สวัสดีจ้า
เออ